นี่คุณหมอมาจัดกระดูกถึงพัทยากันเลยนะคะวันนี้
นะฮะมาคัดกรองผู้ป่วย
มาให้บริการกันถึงที่นี่เลยนะคะ
ร่างกายผ่านศึกมาเยอะนะฮะ
อันนี้คนป่วยมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ตามคุณหมอเลยทำการจัดกระดูกให้นะคะ
นะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กันนี่
เจ้าของงาน
อ๋อนะฮะพี่แจ็คกี้
นี่คุณหมอ ค่ะ
มา คัดกรอง
อันนี้พี่แจ็คกี้นะคะ
นะครับผู้ป่วยที่พัทยา นะฮะเพื่อออกใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะขอใช้น้ำมันกัญชา
อะไรนะ
นะครับทางการแพทย์นะฮะ ก็วันนี้ก็ทะลุเป้า
ใครนะ
เกินคาดเกินร้อยแล้วนะคะ กะไว้ว่า50-60คนตอนนี้ทะลุไป60กว่า70กว่าแล้วค่ะ เราจะอยู่กันถึง4 โมงนะคะ
โอเคครับดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ คุณหมอก็ยังทำงานอยู่นะคะ ไปฟังเสียงกันดักกระดูกของคุณหมอนะคะ
โปกปักโปกปัก
นี่เสียงโตหรือเสียงกระดูก
เดี๋ยวหน่อยว่าพี่
กำลังวิเคราะห์อยู่วิเคราะห์
ว่าดีพี่
โอเคค่ะ ดีขึ้นไหมคะ
นี่เสร็จแล้ว จัดกระดูกกันนะพี่นะ จัดกระดูกโอเค นวดจัดกระดูกด้วย
ลั่นเลยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร ส่วน
นะคะ โอเค พี่มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผมนี่ก็คือน้ำมันกัญชานะฮะของที่ถูกขุด
ใช่
เออถ้าจะมีก็เป็นอันเนี้ยแหละ
ค้นมา
โรคอะไรเอ่ย
ผิวหนังมัน
สะเก็ดเงินโอพี่มีครีมทาผิวหมดแล้วว่ากับครีมทาผิวแล้วก็น้ำมันสเปรย์ตัวนี้
เอาเหรอ
เดี๋ยวสักครู่
สเปรย์ อืม
อะไรเงี้ยเจ็บเช้าแต่เดินไปสักพักหนึ่งก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่คือเขาแบบรู้สึกว่า เขาบอกว่าที่อังกฤษเขาก็ใช้มันจะมีตัวนี้อยู่แล้วแต่เป็นคนไม่เคยใช้
อ่า
ไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เขาใช้แบบไหนแบบสูบแบบหยดแบบน้ำมัน
ยังไม่เคยใช้ค่ะเขาสนใจเขาสนใจเราก็เลยบอกว่าเรา
อ๋อยังไม่เคยใช้
โอเค
อยากมาคุยว่า
อ่า
จริงๆพี่เคยติดต่อแล้วนะสมัยตอนที่แรกๆที่เขาทำใหม่ๆอ่ะแต่เขาบอกว่ามันเป็น case study มันต้องแบบใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บ ถ้าแบบลดความเจ็บปวดใช้ได้ครับ ช่วยลดความเจ็บปวด งั้นพี่เจ๋ง
ครับ
แนะนำเลยค่ะ
เดี๋ยวออกไปแพทย์ผมนะ
ครับ
จัดยาให้หน่อย ครับ
ทีนี้ที่อยากทราบคือว่าอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นยาทานใช่ไหมคะ
หยดเป็นน้ำมันหยดใต้ลิ้นครับ
แล้ว มันจะมีผลข้างเคียง
ก็คือต้องดูสภาพผู้ป่วยถ้าเมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะมียาแก้เมาให้
อ๋อหมายถึงว่าต้องใช้ก่อนแล้วถึงจะรู้ว่า
ต้องดูว่าเมาไหมเขารับได้ไหมต้องเริ่มหยอดน้อยๆก่อนหยดใส่นิ้วก่อนครับหนึ่งหยดข้างใต้ลิ้นหนึ่งคืน แล้วว่ารู้สึกอะไรไหมพอเขาบอกไม่รู้สึก คืนที่สองก็เหมือนกันก็หนึ่งหยด เหมือนกัน3 วันหนึ่งหยดเพื่อทดลองก่อนเพราะเขาไม่เคยใช้กัญชาไม่เคยสูบกัญชา receptor เขาไม่มาใช่ รู้จักเพราะเริ่มจากน้อยก่อน แล้วถ้าเกิดโอเคพอหลังจากพอวันที่สี่ต้องเริ่มเป็น2หยดก่อนดู
โอเค พี่ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อก๊อฟ พี่ถ้าเกิดผมส่งเอกสารนี่ผมไปที่อ้อมแล้วไปสายอ้อมเดียวอ้อมจำพี่ได้โอเคชื่ออ้อม อ่ะอัตพล เอาเบอร์ครับ 084 345 8684เดี๋ยวพอเวลาพี่ตรวจเสร็จแล้วพี่ก็เอาเงินมาจ่ายผมแล้วให้ส่งเอกสารให้ใครผมจะได้ติ๊กว่าตรงนี้ตรวจแล้ว โอเคสายอ้อมก่อน20อัตพล 2 ตัว ครับ